สวัสดีวัยรุ่นกรุงเทพนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Giorno สีเหลือง Giorno ตัวใหม่มาแล้ว มาอีกแล้วขยันออกจริงๆ เดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้กันครับ ดูลายดูลายดิ ลายโคตรน่ารักอ่ะ แนะนำน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้ต้องตัวนี้เลย Enduro Matic V สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ขนาด หนึ่ง ลิตร สูตรใหม่เกรดสังเคราะห์แท้ ทำมาสำหรับบิ๊กสกูตเตอร์ที่มีชาร์ปโดยเฉพาะ Forza X-Max หรือจะนำไปใส่รถสายพานรุ่นอื่นก็ยิ่งดี พร้อมกลิ่นที่หอมชื่นใจ อืมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ่าบุ้งครับ
ครับพี่บุ้ง
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพเลย
ใช่ครับ
มาไกลหน่อย
ครับผม
<laughs> พี่อ่า Giorno ตัวแรกออกมาลาย limited รุ่นแรกอะไรครับ
ใช่ ใช่ครับ เป็นโดนัลด์ดักครับ
ตัวนั้นดัก
ครับผม
แล้วตอนนี้ตัวที่สองมาแล้ว
เป็นมิกกี้เมาส์ครับ
นี่กี่เมาแล้วก็คันนี้เป็นตัวที่สามใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> ตัวที่สามนี่อะไรครับโปเกมอน
ครับ อ่าเป็นโปเกมอนปิกาจูครับ
อันนี้ถามความส่วนตัวเลยคือชอบ
ใช่ครับคือต้อง
ชอบปิกาจูอยู่แล้ว
ต้องเล่างี้ว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือมันเป็นความทรงจำหนึ่งที่เหมือนเราโตมากับโปเกมอน
โอ้เหมือนกันเลยครับงั้นแสดงว่าเราเราไล่กัน
ใช่ครับ
<laughs> เราไล่กัน
อ่าครับผม ครับ
บอกบอกอายุเลย
ใช่ครับวงบอกอายุ
นานนานมาก
ครับผม
ครับผมแล้วก็รถก็คือมันเป็นเหลือง
ใช่ครับเป็นสีเหลืองโรงงานเลยครับ
เหลืองเหลืองเดิมมาเลย ครับงบประมาณคันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อ่าคร่าวๆตีไปประมาณ
คร่าวๆ สี่ห้า
ประมาณนั้นครับ
รวมหมดเลยมีมีแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันดีกว่าเดี๋ยวให้พี่บุ้งแนะนำเลยครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ ครับผม ได้เลยครับ
เพราะว่าเจ้าของรถต้องดูรู้ดีที่สุด
โอเคครับ
ครับผมเอาฟ้าไปเลยครับ
เริ่มต้นจากข้างบนนะครับปั๊มบนจะเป็น
อ่ะครับ
Brembo อิตาลีครับเป็นตัวยอดฮิตที่วัยรุ่น
นาน นานนานนาน
ใส่กันนะครับขยับมาก็จะเป็นฝาแอไลออน
แถวไหนเดี๋ยวนี้สอบถามราคานิดนึงครับ
อ่า ครับผมอันนี้จะ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ
นานเก้าพันห้าร้อยตัวนี้ยังไม่ใช่
ครับผม
Corsa ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ถ้า Corsa มันติดมือ
คือทรง Corsa ส่วนใหญ่จะเห็นแบบพวก Forza เขาใส่กันแล้วแบบ
โอ้มันสวยกว่า
ใช่แต่ตัวนี้ใช่ใส่ Giorno จะสวยกว่า
ไอ้ใช่ใช่ตัว ถ้าตัวนี้ใส่เวฟสวย
ใช่
ใส่เวฟใส่ Giorno
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้เก้าพันห้าแล้ว
ครับผม ครับผม
อันนี้ไม่ไม่มีชุดแต่งมันนะครับพวกน็อตอะไรไม่มีนะ
อ่าใช่ครับเป็นเดิมๆเลยครับ
ครับแค่ก้านนี้ก็สามพันนะครับพี่
ครับผมถ้าล้มมาก็
นี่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  สามพัน
รู้เรื่อง
ถ้าบางคนไม่คิดมากก็ผ่าซ่อม
ครับผม
แต่ถ้าบางคนคิดมากก็เปลี่ยนเลย
ครับ
ครับฝาเอ็นไลออน
ใช่ครับอันนี้เป็นงานนาคม
แผล อ๋อฝาฝาฝาเอ็นนะคม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ฝาเอ็นนะคมโอ้นี้ถ้าพี่ไม่บอกผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
ตัวนี้น่าจะไม่น่าจะหลักร้อย
ใช่
เดาๆนะ
ใช่ครับ
น่าจะหลักร้อยแต่ไม่รู้กี่ร้อย
ครับผม
ไม่รู้ว่าสี่ร้อยห้าร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าฝาเทียมทั่วไปก็ร้อยหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อ่าครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่าครับต่อไปเลยครับพี่พุ่ง
ครับ ขยับขึ้นมาจะเป็นกระจกนโปเลียนครับ
นั่น
คือต้องบอกว่ามันสามารถปรับอิสระแล้วก็สามารถยืดหด
ได้ด้วย
ใช่ครับให้
อ๋อไอ้ไอ้นี่ผมไม่รู้นะว่ามันยืดหดได้
ใช่ครับคือสามารถตั้งได้หมดเลย
อันนี้คือระดับที่แบบว่าพี่บุ้งมองเห็นถูกไหมครับ
ใช่ คืออันนี้มันจะเป็นระดับที่มันจะไม่ยืดออกไปอะครับเวลาเราขี่เราก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะไปโดนรถยนต์หรือว่าไปโดนคันข้างๆ
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ยื่นจากแฮนด์
ชัดเจน ครับก็คือมันยังไม่ไม่ไม่พ้นแฮนด์อ่ะนี่ถ้าเพื่อนๆดูกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราพ้นแฮนด์ไปแล้วมันอ่ามันเสี่ยงเสี่ยงหน่อย
ครับผม
ตัวนี้ก็น่าจะสองไหมครับ
พันแปดครับตอนที่พี่ซื้อมาครับ
หนา พันแปด
ครับผม
นี่น็อตถ้าน็อตเปลี่ยนน็อตนะครับใส่ยากหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันมันจะเป็นตัวเมียมันอยู่ในเนี้ยอันนี้เปลี่ยนยาก
ครับผม
อ่ะครับ
ครับ คือมาจะเป็นมือคลัตช์ครับ
ต่อไปครับ อ่ามือคลัตช์มือเบรกนะครับ
อันนี้จะเป็น โคเคนครับ
ใส่มือคลัตช์ก็ได้ โคเคน
ครับผมครับ
ครับผม Giorno ฝั่งธน
ใช่ครับอันนี้จะเป็นชื่อกลุ่มอะครับ
อ่าชื่อของผมของพี่บุ้งนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่แล้วก็นี่พวกปลายแฮนด์อะไรเนี่ยครับ
ครับ ครับเป็นปลายแฮนด์ของ
อันนี้ของอะไรครับ
คามุยครับ
อ๋อคามุอิอ๋อคามุอิ
ครับผม ครับ
สีแดงตัวนี้หลักหลักถึงพันไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับ
นานหกร้อยห้าสิบคู่หนึ่ง
ครับผมใช่ครับคู่หนึ่งครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเปลี่ยนมา
ใช่ครับเป็นสวิตช์แต่งเป็นของพวกลีดก็สามารถใส่ได้
อ๋อมันลงกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมันบล็อกมันเท่ากัน
เพราะถ้าเราถอดนี้ก็จะใส่ไฟขอทางได้
ใช่ครับแต่ว่าด้วยความที่พี่ใส่กระจกครับทำให้ตัวประกบหลังอะมันยื่นออกมาพี่ก็เลยถอดพาหมากออกใช่
อ๋อ ไม่ได้อ๋ออันนี้ประกบหลังมันใหญ่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะ กระจกมันจะอยู่กับปั๊มเดิม
ใช่ครับ
พอเราเปลี่ยนมาเป็นปั๊มแต่งคราวเนี้ยถ้าเราไม่ใส่กระจกก็คือโล่งเลยอ่าผมผมลืมข้อนี้ไป
ใช่ใช่ ครับผม
อ่า คือทุกทุกอย่างปั๊มปั๊มแต่งพวกเนี้ยมันจะไม่มีหัวกระจกมาจาก
ใช่ครับมันมันจะเป็นประกบ
จากโรงงาน ใช่ครับมันจะประกบกันเลย
เข้าไปอย่างเดียวใช่ครับ
ประกบกันเลยถ้าเราใส่หูกระจกยื่นมันก็จะ
ครับผม
เป็นขีดจำกัดตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหพี่ยันเรือนไม้เลยอะ
ครับผม ใช่ครับคือต้องบอกว่า Giorno นี่มีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะมากครับ
เยอะเยอะเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่บุ้งเปิดให้ดูดีกว่า
ได้เลยครับก็ มันจะมีอะไรที่มากกว่านั้นคือพี่เปลี่ยนให้มันเป็นสี ครับคือปกติมันจะเป็นสีแบบออกฟ้าฟ้าครับ
เหลืองเลย ครับ
แต่อันนี้เราสามารถแบบปรับเปลี่ยนสีตามที่เราชอบได้เลยเพราะว่ามันเป็นแผ่นไม้ด้านในอะครับที่เราสามารถเลือกสีได้เอง
ครับ อืม
ใช่แล้วครับ
นาน
ครับผม
ดูพี่ชอบมากเลย <laughs> ยันปิกาจู
<laughs> ครับแล้วก็จะมีด้านหน้าเพิ่มเติมเป็นไฟโลโก้
อ่า
อาร์จี
อาร์ จีบี
บี ใช่ครับสามารถปรับสีในแอปโทรศัพท์ได้เลย
รีโมทได้เอ้ยบัตรมือมือมือถือได้เลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ
ครับ
เยี่ยมอันนี้เห็นเขาใส่กันเยอะเลยครับพี่บุ้ง
ใส่เยอะครับ
เอออันนี้เขาใส่กันเยอะ
คือมันสามารถแบบปรับตามเราชอบได้เลยครับว่าเราอยากได้สีไหน
คือเป็นเป็นสีลุ้งอ่ะเจ็ดสีอ่ะเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงไว้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับน้องเบล
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้มีมีไฟไฟหลีเลี้ยวด้วย
ครับผม ใช่ครับเป็นไฟหรี่เลี้ยวครับ
ไฟหลีเลี้ยวพอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็จะตัดไปส้ม
แต่ พี่ก็ยังสามารถเปิดผ่าหมากได้ด้วยสวิตช์ของลีด
อ่า
ตรงนี้มันได้มีผ่าหมาก
อ๋อ ชัดเจนชัดเจนครับ
ใช่ครับ สามารถเปิดซ้ายและฝาแล้วจะเป็นผ่าหมาก
อ่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว ก็คือมันรวมไปเลย
ใช่ใช่ครับ
มันรวมอยู่ในนี้เลยครับ
ครับผม
ชัดเจนครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตหมดครับเดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวแบตหมดปิดกุญแจก่อน
โอเคครับ ได้เลยครับ ครับผมแล้วก็ขอเพิ่มเติมจะมีแก๊ปไฟหน้าซึ่งของเดิมมันจะไม่มีตรงนี้ยื่นออกมาครับ
นี่มาดู ครับ โอ้
ใช่ครับอันนี้คือมันจะเป็นแบบยื่นออกมาเหมือนเป็นปาก เป็ด
อ๋อ
<laughs> ใช่ครับ
เหมือนเหมือนคนใส่หมวกแก๊ปอ่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ด้วยครับเป็นแก๊ปไม้
ตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับไอครอบ
ครอบเรือนไม้ครับ
อ๋อครอบเรือนไม้มัน
ใช่มัน
ของเดิมมันจะเป็นสีเงินใช่ไหมครับ
เป็นสีเงินครับแล้วก็ไม่มีตรงนี้ครับไม่มี
อ๋ออันนี้ก็คือขึ้นมานูนขึ้นมา
ใช่เป็นเรียบๆไปเลยใช่ครับ ครับผม
ชัดเจนครับ อันนี้คือเป็นงานขึ้นใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นงานขึ้นใหม่เลยครับ
อ๋อ ไม่ใช่ของเดิม
ใช่ครับผม
ครับ
ขยับมาจะเป็น ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครอบ
ใช่ครับเป็นครอบของศูนย์ครับ
อ๋อของศูนย์นะครับนี่
ใช่ครับเป็น เอช ทู ซีครับอันนี้
อ๋อของเอช ทู ซี ครับ
ใช่ครับผม
ดูเรื่อง
ครับ โอเค
ครับ ข้างล่างเลยไหมครับ
ข้างล่างเลยครับ
นี่โอ้โหข้างล่างนี้ไม่เห็นเห็นของเดิมรู้รู้ไหมครับผมเห็นของเดิมแค่อะไรแค่โชว์ครับโอ้โหเปลี่ยนหมดเลย
<laughs> อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับพี่บุ้งว่ามาเลยครับ
ครับก็เริ่มต้นจะเป็นตัวนี้เลยครับปั๊มด้วง เอ็ม เอฟแซด
เอ็ม เอฟแซด
ใช่ครับผม
ไต้หวัน
ครับแล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็นสายของ เอช วาย บี ครับ
เอฟ บี อ่าสี่ห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สี่ห้าแล้วก็
สี่ห้า
ถ้าสมมุติเราหันทางเนี้ยมันก็จะบังโลโก้เราก็เลยต้องหันหันทางนี้
วาล์วปลด ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ขยับมาจะเป็นวาล์วปลดครับ
วาล์วปลดนาโอ้โหเต็มระบบเลยครับ
ใช่ครับผม ครับ สายจะเป็นสายของเอิร์นครับ
สายเอิญแล้วก็ล็อกสายเบรก
ใช่ครับ ของนาคมครับอันนี้
ของนาคม ชัดเจนครับ
<laughs> ครับ แล้วก็ขยับลงมาจะจานนาคมเช่นกันครับเป็นจาน
ครับ
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบอ่าร้อยเก้าสิบ
ใส่ได้เลยใช่ครับ
ตรงรุ่นครับรูเฉียงร้อยเก้าสิบ
ตรงรุ่น ใช่
ตัวนี้ก็น่าจะสองพันกว่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าจะ
อันนี้สี่ตอนที่พี่ซื้อมาจะสี่พันห้าครับ
สี่กว่า สี่พันกว่า ไม่รวมขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่รวมขาครับ
แล้วชุดสายเบรกนี่
ชุดสายเบรกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่
อีกกี่พันครับเนี่ย
option
ครับ
ประมาณไหน
อันนี้เราใส่วอลปลดเข้ามา
ใช่ครับผม
โอ้โหรู้เรื่องครับ
ขยับมาจะเป็นล้อ
เยอะจัด
ซี เอ็น ซี ครับ
ล้อ ซี เอ็น ซี
ครับเป็นสีทอง
หกก้าน
ใช่ครับผม ส่วนโลโก้อันนี้เป็นชื่อผมเองเป็นบุ้งเลสซิ่งใช่ครับครับผม
อ๋อบุ้งเลสซิ่ง <laughs> ดูเรื่องครับจานเออยางก็เปลี่ยนใหม่ด้วย
ครับ ใช่ครับเป็นยางขนาดเท่าเดิมครับ
เอาเท่าเดิมมันเท่าเดิมมัน
ครับแต่ว่ามันมันจะเตี้ยลงนิดนึงเป็นแก้มเตี้ยครับ
เอาแก้มแก้มแก้มจะเตี้ยลง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
รู้เรื่องครับ
ครับ
ร้อยสิบนะครับอย่างหน้า
ใช่ครับเป็นฝา
ครอบถังน้ำมัน
แต่งครับเป็นสีแดงครับ
สีแดงอันนี้เป็นแดงใสซะด้วย
ใช่ครับเป็นใส
ใสอ่ะใสแดงครับไม่มีสีเหลืองหรอครับพี่
ครับแล้วก็ มีมีครับแต่ว่าคือพี่เน้นเป็น แดงกับเหลืองใช่ครับ
แดงเหลือง แดงกับเหลือง
พักเท้าด้วยครับจะเป็นสีแดง
อ่าที่บอลปักตาเป็นยาง
ใช่ ขยับต่อมา จะเป็นเบาะทรงเวสป้าครับ
เบาะ อ่าเบาะเวสป้า
ครับผม
ก็เคยเห็นเวสป้าเขาจะทำอย่างนี้กันเยอะนะครับพี่บุ้ง
ใช่ใช่ครับ
กันตกก็คือยังสีเดิม
สีเดิมครับ
เหมือนกับชิ้นหน้าไหมครับข้างหน้า
ใช่ครับอันนี้จะเป็นครอบเหมือนกันครับครอบชิ้นงานเดิมเป็น
อ๋อแสดงว่ามีสามชิ้น
ใช่ครับผม
สามชิ้นอันนี้เป็นงานขึ้นใหม่เลย
ใช่ครับ
ชัดเจนครับ
ครับผมแล้วก็จะมีเป็นครอบใสครับ
ไฟท้าย ครอบใส
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เบื้องต้นพี่ติดเป็นสีไฮบริดไปเป็นฟิล์มครับ
สีไฮบริด ออกฟ้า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 
ใช่ครับผมครับ
ฝั่งซ้ายนี่โอ้โห
ครับผมเอาเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
เต็มเต็ม เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยครอบ
หรือจะ ครอบ
ครอบแข็ง
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรียกดิไม่ใช่สิอันนี้ครอบแข็งอันนี้เรียกว่าอะไรครอบครอบใบพัดเหรอไม่ครอบใบพัดก็ไม่ใช่ครอบ
อ่าครอบใบพัด
ซี วี ที แล้วกัน
อ่าโอเคครับ
อ่าครอบครอบชามชามเม็ดอ่ะ
ครับผม
ของเดิมมันก็จะเป็นพลาสติกปิดไปเลย
ใช่เป็นพลาสติกดำๆอะครับ
งั้นแสดงว่าอันนี้พอสตาร์ทรถก็เดี๋ยวจะหมุนเห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะหมุนครับใช่ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยดูตอนสตาร์ทรถดีกว่า
ได้เลยครับน้องเบล
เต็มเต็มแล้วนี้มันเข้าไหมครับพี่บุ๊ อ่าทั้งน้ำทั้งฝุ่นเข้าไหมครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่าช่วงใส่แรกๆจะไม่เข้าแต่ใช้งานไปเรื่อยๆครับมันต้องมีแน่นอนคือเราก็ต้องหมั่นขยันหน่อยแบบ
เอ้า ครับ
เอาออกมาล้างมาเช็ดมันบ้างหรืออะไรประมาณนี้
ล้างเช็คใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเพราะรู้ไหมทำไมครับต้องต้องขยันล้างเดี๋ยวมันจะไม่สวย
ใช่แล้วครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญมากครับน้องเบล
ชัดชัดเจนนี่โช้คครับ
ครับผม โช้คจะเป็น Öhlins ครับ
นั่น
อ่าเป็นตรงรุ่น Lead นะครับอันนี้เป็น เอชโอสามสองแปดครับ
อ๋อลีดลีดแล้วครับ อ่าตัวนี้สามยี่ไหมครับ
อ่ามันน่าจะ
ความสูงเดิมไหมครับ
สูงมากกว่าเดิมนิดหน่อยครับ
เออเหรอครับ
แต่แต่พี่จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่
ไม่รู้สักสามร้อยสามหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่เดิมเดิมเจียโน่มันสามร้อยยี่
อ่าเออน่าน่าน่าจะใช่ครับ ใช่ครับ
คร่าวๆนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรครับพี่
ครับผม เป็นตัวปรับครับผม อันนี้สามารถปรับแบบพวกสปริงอะครับคือ
อ๋อปรับสปริงก็คือหมุนได้เลย
ใช่หมุนได้เลยครับ
หมุนมือเลย
ครับผม
อ้าวแล้วแล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่บุ้ง
ตัวนี้ราคาตอนที่พี่ซื้อมามันอยู่ที่
นี่ โอลินก่อน
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยโดยประมาณครับ
นานนาน พี่อย่าไปจอดรถที่ไหนนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะผมเอา
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> หมื่นสองครับหรือยังไม่รวมตัวปรับอีก
ครับผม ครับ
ตัวปรับอีกเท่าไหร่ครับ
ตัวปรับอันนี้คือขึ้นอยู่ต้องบอกงี้ว่ามันขึ้นอยู่กับงานที่เราเลือกดีกว่า
ครับ
ครับผมตัวนี้พี่ได้มาประมาณสามพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห
ครับผมครับ
นี่ชุดนี้ก็ล่อมันหมื่นหกกว่าเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องสืบเลยโอ้โห
คืองานตัวนี้จะมีหลาย
ให้เลือกครับมีหลายแบบให้เลือกแล้วแต่เราชอบตอนนี้มีเม็ดปรับอีก
ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นเม็ดปรับ
โอ้โห เยอะมาก
ครับผม
ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเยอะนะผมว่าน่าจะเกินสี่หมื่นแล้วแหละ
ครับ
น่าจะเกินเนี่ย อันนี้มือลิงยังเดิม
ใช่ครับมือลิงยังเดิมอยู่ครับ
พวกน็อตแข้งอะไรคือยังเดิมหมด
ใช่ครับยังไม่ได้เลย
ครับ ยางเปลี่ยนครับ
ไล่น็อต ใช่ครับผม
ฝั่งขวา
ครับ
ฝั่งขวาเนี่ยพี่บุ้ง
ฝั่งขวาจะเป็น
ท่อ
ข้อท่อของ เอช ทู ซี เป็นของสูตรเหมือนกันครับ
อ๋อนี่ของของแท้แท้สูตรมันเลย
ใช่ครับใช่เลยครับคือเป็ด หรือมิกกี้เมาส์ตัวใหม่ก็จะได้แบบนี้ออกมาเหมือนกันเลยครับ
ครับ
ครับผม
อุ้ย ท่อเนี่ย
ครับ
มันผ่ากับลูกเดิมมาหรือยังไงครับพี่บุ้ง
อันนี้รถพี่เป็นลูกหกสิบครับ
นั่น
ใช่ครับ
ทำไมพี่พี่ขับเดิมไม่เป็นเหรอครับ
คือพี่อะต้องเล่างี้ว่าพี่ทนขับเดิมมาจนหนึ่งหมื่นกิโลครับแล้วก็
อันนี้เป็นหมื่นโลแล้วครับ
ใช่ครับคือเรารู้สึกว่า เราเริ่มไม่ไหวแล้ว มันช้าเกินไปใช่ครับก็เลยขยับ
ไม่ทันใจวัยรุ่น
ใช่ครับคือด้วย ที่เราทำงานในเมืองด้วยครับคือบางทีเราต้องเร่งแซง
ครับ ครับ
แล้วรถเดิมมันแบบค่อนข้างใช้รอบค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยขยับ
แปลว่าพอเราทำหกสิบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
จากที่ต้องบิดเยอะแล้วรอ
สะกิดนิดเดียวครับ
สะกิดปุ๊บพร้อมพร้อมพร้อมเปิดเลย
<laughs> ใช่เลยครับผม
เหลืออ่าล้อล้อลอยไหมครับ
เอ่อขึ้นขึ้นอยู่กับนิสัยคนขี่ดีกว่าครับอาทิ
ยัง <laughs> ขึ้นอยู่ที่ใส่คนขี่
<laughs> ใช่ครับผม
หกสิบชักเดิมนะครับเฮ้ย
ครับ
อันนี้ม่วงๆอ่ะพี่
ครับผม มะม่วงเป็นคอไทเทเนียมครับ
อันนี้ม่วงๆเนี่ย โอ้โห
แต่ว่ายังเป็นคอแบบเล็กๆอยู่ไม่ได้แบบ ใหญ่มาก
ครับ
ครับผม
นานแล้วคออย่างเดียวนี่ก็กี่พันไปแล้วครับ
ครับ คอนี้ก็ ตีไปประมาณสองพันครับ
นานนาน
ครับผม
คอ
ครับ
ไทเทนะครับ
ครับผม
อันนี้ครอบใบพัดหม้อน้ำ
ข้อใบพัดหมุน ใช่ครับผม ตัวนี้สามารถหมุนได้ครับ
นี่นี่นี่
ใช่เวลาที่เราขี่มันก็จะหมุนไปด้วยครับผม
ครับไม่ก็ตามลมนะพี่
ใช่ครับ
ตามลมครับ
ใช่ครับน้องเบล
มันเป็นลูกเล่นครับรุ่นรุ่นรุ่น่นี้เป็นของแต่งที่แบบโคตรเยอะเลย
ใช ใช่ครับ
มามามาเพิ่งมาได้ปีกว่าแล้วของแต่งแบบโอ้โหล้นล้นมาก
ครับผม
ล้นจริงๆสุดยอดครับ
ใช่ครับ ครับผม
นอกตรงนี้ก็ยังเดินไปก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สเต็ปหกสิบชักเดิม
ครับ ใช่ครับผม
ชักหรือเปล่าอ่ะให้ตอบอีกทีหนึ่ง
เดิมๆครับเป็นหกสิบ standard ครับ
ยังยัง
ยังยืนยันคำเดิมครับ
ผมคำเดินโอเคครับ
ใช่ครับ ครับ
พวกใต้เบาะอะไรมีมั้ยครับ
ใต้เบาะ คือพี่ต้องบอกว่ามันรกหน่อยนะ
มันรก
ใช่ครับ ก็จะใส่ของ
อ่าอย่างเดิม
ทั่วไปแต่ว่าพี่เพิ่มเติมเป็นไฟ
อ่า
ครับผมตอนกลางคืน
เวลา กลางคืน
ใช่ครับ
ชัดเจน
ครับผม
รู้เรื่อง
ครับ
หมดยังครับพี่บุ้ง
อันนี้
หมดไหม
น่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ใช่ครับ
ยังไม่สตาร์ทรถครับ
โอ้ โอเค เอาเลยไหมน้องเบล
ได้เลยครับผม
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยว
ขอรอบตัดสิบนาทีครับ
รอบตัดเลยแล้วครับ
โอ้ ล้อเล่นล้อเล่นครับ
โอเคครับงั้นเอาเลยนะ
เดี๋ยวมันตุ้ม อ่าให้ฟังเสียง
ครับผม
ธรรมดาครับ อันนี้ก็อันนี้พี่บุ้งตอนที่ผ่าได้บอกร้านบอกว่าผ่าหมกผ่าเปิดครับ
เป็นกึ่งหมกกับเปิดครับใช่ครับ
อ๋อกึ่งหมกกึ่งกึ่งกึ่ง
ครับผม งั้นเดี๋ยวพี่เริ่มเบิ้ลเลยนะครับ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
โอเคครับ นี่ครับ
เนี่ยเนี่ย โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องอ่ะรถสั่น
ใช่ครับ
สั่นมันสั่นนะครับมันเลยหมุนเพราะอันนั้นแค่เอานิ้วสะกิดเบาๆมันก็ไปแล้ว
ใช่แล้วครับ
นี่นี่นี่เลยตรงนี้เลย
ครับผม
นี่เนี่ยหมุนเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลย
ครับผม
ดับเครื่องอะไรครับพี่วง
โอเคครับน้องเบล
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตอนดับนะ
โอเค ดับเลยนะครับ ครับผม
อ่าเห็นไหมดับแล้วหลุดเลย
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ครอบชามนะครับผม
ครับผม
คร่าวๆประมาณนี้ครับพี่บุ้งมีอะไรอยากจะฝาก
ใช่ครับ อ่า
ที่เราพูดกันตอนแรกไหมว่าฝั่งธน
อ๋อ ก็ถ้าอยู่แถวธนบุรีจรัญหรืออะไรแบบเนี้ยมาจอยกันได้เลยครับ คือเราจะมี meeting หรือว่านัดไปขับรถเล่นกันบ่อยอยู่ครับ
ครับ
สามารถแบบติดตามในเพจได้เลยเป็น Giorno ฝั่งธนครับ ครับผมแล้วก็จะ
แล้วเจ้าของรถแหละครับ
หาง่ายมากเลยครับ บุ้งอีกละ
<laughs> บุ้งอีกละ
ใช่ครับผม
นี่แบบนี้ละแบบนี้ป่ะ
ใช่ใช่แบบนั้นเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยครับที่หน้าจอ
<laughs> ครับผมแล้วก็พี่ขอเพิ่มเติมอันนี้วัยรุ่นเสาชิงช้าครับ
ชัดเจน ครับ
ก็อันนี้จะ
รถโซชิงช้า
มี meeting บ่อยเหมือนกัน ก็คือไปจอยกันได้
ครับผม
ครับผมใช่ครับ
ผมก็ไปผมก็ไปอยู่ครับที่นี่
ใช่ครับผม ไปได้ทุกรุ่นเลยครับอันนี้
มันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆอนุสาวรีย์ไม่ไกลไม่ไกลกัน
ครับผม ใช่ครับน้องเบล
รู้เรื่องครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นปิกาจูร่างสองแล้วไม่เลยมันจะเป็นไลชูครับ
โอ้ น่าจะไม่แปลงร่างแล้วครับ
เดี๋ยวบางคนไม่รู้เรื่องไลชูคือร่างร่างสามของตัวนี้อันนี้คือร่างสองนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ร่างแรกคืออะไรครับ
อ่าเป็นปิกจูครับ
อ่า
ใช่ครับ
นี่มันกรุงเทพโอ้ย
ครับผม
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
ครับ
ขอบคุณครับพี่บุ้งไปแล้วนะ
ครับน้องเบล ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
จีโอโนฝั่งธนปิกาจู
Fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need.